เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนบางคนสามารถสร้างอาณาจักรจากศูนย์ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ทำงานทั้งชีวิต แต่ไม่เคยหลุดจากที่เดิม พวกเขาไม่ได้มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมากกว่าใคร ไม่ได้ฉลาดกว่าในทุกเรื่อง และไม่ได้โชคดีกว่าเสมอไป แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือวิธีคิด วันนี้เราจะไม่พูดถึงสูตรลัด ไม่พูดถึงแรงบันดาลใจสวยหรู แต่จะพาคุณเข้าไปอยู่ในโลกของ Mindset Money Power โลกที่คนรวยระดับโลก และบุคคลสำคัญของโลก ใช้ตัดสินใจทุกวัน Podcast ข้อคิดมูลค่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ กลุ่มมหาเศรษฐีและนักธุรกิจระดับโลก Warren Buffett ความเสี่ยงเกิดจากการที่คุณไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ Elon Musk เมื่อบางสิ่งสำคัญพอ คุณจะทำมัน แม้โอกาสสำเร็จจะน้อย Jeff Bezos ถ้าคุณไม่สามารถอดทนต่อการถูกเข้าใจผิดได้ คุณจะสร้างนวัตกรรมไม่ได้ Bill Gates ความสำเร็จเป็นครูที่แย่มาก มันทำให้คนฉลาดหลงคิดว่าตัวเองไม่พลาดได้ Mark Zuckerberg ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดคือการไม่เสี่ยงอะไรเลย Steve Jobs เวลาของคุณมีจำกัด อย่าใช้มันไปกับการใช้ชีวิตของคนอื่น Larry Page ถ้าคุณไม่ทำอะไรที่บ้าพอ แสดงว่าคุณยังคิดเล็กเกินไป Sergey Brin ความคิดที่ยิ่งใหญ่มักเริ่มจากคำถามง่ายๆ Jack Ma วันนี้ยาก พรุ่งนี้จะยากกว่า แต่วันมะรืนจะสวยงาม Michael Bloomberg ถ้าคุณไม่คิดถึงลูกค้า คุณจะถูกแทนที่ คาร์ลอส สลิม ความเรียบง่ายคือกุญแจของความชัดเจน Bernard Arnault คุณภาพคือการลงทุนระยะยาว แซม วอลตัน ฟังลูกค้าให้มากกว่าคู่แข่ง เรดาลิโอ ความเจ็บปวดบวกการสะท้อนเท่ากับความก้าวหน้า ฮาวเวิร์ด โชลส์ การเติบโตต้องมาจากคุณค่าที่แท้จริง กลุ่มผู้นำความคิดและนักลงทุน ชาลีมังเกอร์ ใช้ชีวิตโดยพยายามโง่น้อยลงทุกวัน พีเตอร์ ทีล การแข่งขันคือสำหรับผู้แพ้ นาวาล ราวิคาน ความมั่งคั่งคือการมีทรัพย์สินที่สร้างรายได้ขณะคุณหลับ จอร์จ โซรอส ตลาดไม่ผิด ความคิดของเราต่างหากที่ผิด จิมโรน คุณคือค่าเฉลี่ยของ ห้า คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด โทนี่ โรบินส์ การตัดสินใจคือพลังที่แท้จริง โรเบิร์ต คิยูซากิ คนรวยซื้อทรัพย์สิน คนจนซื้อหนี้ นโปเลียนฮิล ความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ แอนดรูว์ คาร์เนกี ยิ่งคุณให้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งได้มากขึ้น จอห์น ร็อกเกเฟลเลอร์ วินัยคือสะพานเชื่อมความฝันกับความจริง ข้อคิดจากกลุ่มผู้นำโลกและบุคคลประวัติศาสตร์ Nelson Mandela ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่กลัว แต่คือการเอาชนะความกลัว Abraham Lincoln สิ่งที่คุณเป็นในวันพรุ่งนี้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำวันนี้ Winston Churchill ความสำเร็จคือการเดินจากความล้มเหลวหนึ่งไปสู่อีกหนึ่ง โดยไม่หมดไฟ Mahatma Gandhi จงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นในโลก Theodore Roosevel ทำสิ่งที่คุณทำได้ด้วยสิ่งที่คุณมีณที่ที่คุณอยู่ จูเลียส ซีซ่าร์ ข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าเห็น ข้าพเจ้าชนะ อเล็กซานเดอร์เดอะเกรท ไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้สำหรับผู้ที่กล้า ซุนจือ รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง นโปเลียนโบนาปาร์ต โอกาสมักมาในรูปแบบของอุปสรรค คองฟูเชียส ไม่สำคัญว่าคุณเดินช้าแค่ไหน ขอเพียงอย่าหยุดเดิน ข้อคิดจากกลุ่มนักคิด นักวิทยาศาสตร์ นักเขียน Albert Einstein จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ Isaac Newton หากข้าพเจ้าเห็นไกลกว่าใคร เพราะยืนอยู่บนบ่าของยักษ์ Leonardo da Vinci ความเรียบง่ายคือความซับซ้อนขั้นสูงสุด Plato จุดเริ่มต้นคือส่วนที่สำคัญที่สุดของงาน Aristotle เราคือผลรวมของสิ่งที่เราทำซ้ำๆ ข้อคิดจากกลุ่มผู้สร้างอิทธิพลทางวัฒนธรรม วอลต์ ดิสนีย์ ถ้าคุณฝันได้ คุณก็ทำได้ Oprah Winfrey ยิ่งคุณขอบคุณมากเท่าไหร่ คุณยิ่งได้รับมากขึ้น บรูซลี จงเป็นน้ำ อาร์โนลด์ ชวาเซเนเกอร์ ไม่มีทางลัด มีแต่การทำงานหนัก โมฮัมเหม็ด อาลี ผมเกลียดทุกนาทีของการฝึก แต่ผมรักชัยชนะ ข้อคิดจากกลุ่มนักธุรกิจยุคใหม่และเทคโนโลยี รีด เฮสติงส์ วัฒนธรรมที่ดีเอาชนะกลยุทธ์ที่ดี ซุนดาพิชัย เทคโนโลยีที่ดีต้องช่วยชีวิตผู้คน ทิมคุก ความเป็นมนุษย์ต้องมาก่อนเทคโนโลยี สัตยานาเดลล่า Empathy คือทักษะผู้นำที่สำคัญที่สุด แจ็ค ดอร์ซี่ โฟกัสสิ่งเดียวแล้วทำให้ดีที่สุด เฮนรี่ ฟอร์ด อุปสรรคคือสิ่งที่คุณเห็นเมื่อคุณละสายตาจากเป้าหมาย Thomas Edison ผมไม่ได้ล้มเหลว แค่พบวิธีที่ใช้ไม่ได้หนึ่งหมื่นวิธี เบนจามิน แฟรงกลิน ลงทุนในความรู้ได้ดอกเบี้ยดีที่สุด Richard Branson ถ้าใครเสนอโอกาสดีๆ รับไว้แล้วค่อยเรียนรู้วิธีทำ Elon Musk ความอดทนสำคัญกว่าความฉลาด แจ็ค เวลช์ เปลี่ยนก่อนจะถูกบังคับให้เปลี่ยน เดล คาร์เนกี คนจะจำความรู้สึกมากกว่าคำพูด วิกเตอร์ แฟรงเคิล เราควบคุมความหมายที่ให้กับชีวิตได้ เปาโล โคเอลโย เมื่อคุณต้องการบางสิ่งจริง ๆ ทั้งจักรวาลจะช่วยคุณ สตีเฟน ฮอว์กิง ตราบใดที่มีชีวิตยังมีความหวัง ข้อคิดจากกลุ่มบุคคลสำคัญของโลก เฮนรี่ ฟอร์ด ไม่ว่าคุณคิดว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ คุณคิดถูกทั้งคู่ Thomas Edison โอกาสมักสวมเสื้อผ้าของการทำงานหนัก เบนจามิน แฟรงกลิน ผู้ที่ล้มเลิกอิสรภาพเพื่อความปลอดภัยจะไม่ได้ทั้งสอง Richard Branson ธุรกิจคือการแก้ปัญหา ไม่ใช่การทำเงินอย่างเดียว แอนดรูว์ คาร์เนกี คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่รู้จักล้อมรอบตัวเองด้วยคนเก่งกว่า เจ พี Morgan สิ่งแรกที่ต้องมีในการทำเงินคือบุคลิกภาพ เฮนรี่ ฟอร์ด ความล้มเหลวคือโอกาสในการเริ่มใหม่อย่างชาญฉลาดกว่าเดิม Steve Jobs คุณไม่สามารถเชื่อมจุดต่างๆ ล่วงหน้าได้ แต่จะเข้าใจมันเมื่อมองย้อนกลับมา Elon Musk ถ้าคุณตื่นมาแล้วไม่รู้สึกกดดัน แสดงว่าคุณยังไม่โตพอ Jeff Bezos มุ่งที่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือหัวใจของธุรกิจ Oprah Winfrey สิ่งที่คุณกลัวที่สุดมักจะเป็นกุญแจของการเติบโต นโปเลียนฮิล ความคิดที่ชัดเจนคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง เรย์ครัก ความเพียรพยายามคือสูตรลับที่แท้จริงของความสำเร็จ แซมวอลตัน เรียนรู้จากทุกคน โดยเฉพาะคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ พีเตอร์ ดรักเกอร์ สิ่งที่วัดไม่ได้จะพัฒนาไม่ได้ แจ็ค เวลช์ ถ้าอัตราการเปลี่ยนแปลงภายนอกเร็วกว่าภายใน จุดสิ้นสุดกำลังมา Winston Churchill ความกล้าหาญคือการยืนขึ้นและพูด ความกล้าหาญคือการนั่งลงและฟัง Abraham Lincoln สุดท้ายแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ปีที่คุณมีชีวิต แต่คือชีวิตในแต่ละปี Theodore Roosevel Believe you can และ you halfway there Nelson Mandela มันดูเป็นไปไม่ได้เสมอจนกว่าจะทำสำเร็จ ซุนจือ ชัยชนะที่ดีที่สุดคือชนะโดยไม่ต้องรบ คอนฟูเชียส คนที่เอาชนะตนเองได้คือผู้ชนะที่แท้จริง Plato ความไม่รู้คือรากของความชั่วร้ายทั้งหมด Aristotle ความสุขขึ้นอยู่กับตัวเราเอง Albert Einstein ความพยายามสำคัญกว่าพรสวรรค์ Leonardo da Vinci การกระทำคือรากฐานของความรู้ บรูซลี อย่ากลัวความล้มเหลว จงกลัวการไม่กล้าลอง อาร์โนลด์ ชวาเซเนเกอร์ จงหิวกระหายความสำเร็จตลอดเวลา โมฮัมเหม็ด อาลี เป็นแชมป์ได้ต้องเชื่อก่อนว่าคุณคือแชมป์ วอลต์ ดิสนีย์ ความฝันจะไม่ทำงานถ้าคุณไม่ลงมือทำ วิกเตอร์ แฟรงเคิล มนุษย์ถูกพรากทุกอย่างได้ ยกเว้นเสรีภาพในการเลือกทัศนคติ เดล คาร์เนกี ความสำเร็จคือการได้สิ่งที่คุณต้องการ ความสุขคือการต้องการในสิ่งที่คุณได้ เปาโล โคเอลโย ความกล้าหาญคือการฟังเสียงหัวใจตนเอง สตีเฟน ฮอว์กิง จงมองขึ้นไปที่ดวงดาว ไม่ใช่ก้มมองเท้าของคุณ มาร์ค คิวแบน ทำงานเหมือนมีคนกำลังแย่งธุรกิจคุณอยู่ นาวาราวิคาน เลือกงานที่ต่อยอดตัวคุณ ไม่ใช่แค่จ่ายเงินให้คุณ ชาลีมังเกอร์ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ฉลาดขึ้น แต่คือหลีกเลี่ยงความโง่ เรดาลิโอ ความจริงบวกความโปร่งใสเท่ากับความก้าวหน้า Jack Ma ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ คุณยังมีโอกาส จอห์น ดี ร็อกเกเฟลเลอร์ ความสำเร็จที่แท้จริงคือการควบคุมเวลาและชีวิตของตนเอง